เมื่อถึงปีใหม่ เราก็ประสงค์จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็มีธรรมะสำหรับให้กระโจนหรือกระโดดไปสู่เป้าหมายใหม่ ท่านเรียกว่า อธิษฐานธรรม มีสี่ประการด้วยกัน ข้อที่หนึ่งท่านเรียกว่าสัจจะอธิษฐาน หมายถึงตัวสัจจะเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆ ตั้งสัจจะแล้วมุ่งตรงไปสู่เป้าหมาย ข้อที่สอง เรียกว่าจาคะอธิษฐานหรือจาคาธิษฐาน เพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น ต้องยอมสละพฤติกรรมอะไรที่ทำให้เราเคยมีสุขภาพไม่ดี การบริโภค การเที่ยวเตร่ก็ต้องลด การลดละนั้นคือจาคะ ข้อที่สาม อุปสมาธิฐาน ใช้ความสงบสยบ สิ่ง ยั่วยวนให้เราออกนอกทาง เราก็ประคองตนเองไปสู่เป้าหมายได้ และสุดท้ายข้อสำคัญ ปัญญาธิฐาน สิ่งที่จะต้องเป็นฐานแห่งความสำเร็จคือปัญญา คือรู้รอบด้าน มันจะต้องมีเทคนิควิธีการ มีกุศโลบาย เพื่อไปสู่เป้าหมาย ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตใหม่ที่เราต้องการในปีใหม่ ด้วยอธิษฐานธรรม คือธรรมะที่เป็นพื้นฐาน เป็นฐานแห่งการก้าวกระโดดของชีวิตต่อไปในปีใหม่สำหรับทุกคน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน